Well, we got his attention. What the hell was step two? Iron Man.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเที่ยวเอง เนื่องจากช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาดครับ ยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนได้ ผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เป็นคลิปรีวิวงานปั้นโมเดลสวยๆ ซึ่งผมได้สั่ง pre-order และวันนี้ผมได้รับสินค้าชิ้นนั้นเรียบร้อยแล้ว ว่าแล้วเราก็ไปรับชมพร้อมๆกันครับสำหรับงานชิ้นนี้ครับ คืองาน bust ครึ่งตัว Iron Man ห้าสิบ ครับ ทำมาจาก resin ในสเกลอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ครับ มีความสูงประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักก็ราวๆ สอง กิโลกรัมได้ครับงาน bust เซตนี้นะครับ ทำมา สอง เวอร์ชันครับ คือแบบ Original Version และก็แบบ Damage Version ซึ่งที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นี้เป็นแบบ Original Version ครับด้าน Damage Version ครับ จะเป็นแบบชุดเกราะที่ผ่านการสู้รบมาครับ ซึ่งเราจะเห็นว่างานทั้งสองเวอร์ชันครับ ทำได้สวยงามละเอียด และเนียนตาดีจริงๆครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจงาน bust resin Iron Man Mark ห้าสิบ ชุดนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามกันได้ที่เพจ Facebook It About Toy ครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็เปิดรับ Pre-order แล้วก็จำหน่ายโมเดล figure ของแท้นะครับมากมายหลายแบบครับ ที่สำคัญครับเจ้าของร้านยังเป็นกันเองอีกด้วย ก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ